ายฟ้าเศรษฐบุตร หรือฟ้า ฟ้าเป็นคนกรุงเทพมหานครส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมสำหรับผลงานที่ผ่านมานั้นคงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว และในปัจจุบันฟ้าเป็นทั้งนายแบบนักแสดงและพิธีกรที่มีความเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับกีฬาที่นายฟ้าชอบเป็นพิเศษก็คือการแข่งรถโกคลาสนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ได้ลุ้นแน่นอนนะครับเก่งเจอเก่งอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> และตอนนี้เราไปฟังความรู้สึกของนายสายฟ้ากับการแข่งขันในวันนี้ว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
คิดว่าก็ทำเต็มที่ฮะถึงคิดว่าเต็มที่อะยังไงก็สู้ขาดใจแพ้ชนะไม่สำคัญขอให้ได้แข่งก็พอแล้ว
และตอนนี้นะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะได้พบกับพวกเขาทั้งสองคนนะ
ใจเย็นนะครับ แล้วต้องซ้อมบ่อยๆด้วย
อ๋อแล้วร่างกายเราต้องแข็งแรงไหมครับ
ก็มีส่วนครับ
แล้วนอกจากกีฬาประเภทนี้แล้วนี่ป๊อปปี้เล่นกีฬาประเภทไหนอีก
ไม่เล่นแล้วครับ
โกโกโกคาร์ทอย่างเดียวเลยนะฮะเป็นคนที่ชอบใช้ความเร็วบนสนามแข่งขันนะฮะวันนี้เดี๋ยวก็คงต้องชิงชัยกับดาราของเราซึ่งก็มีประสบการณ์เรื่องนี้น้อยนิดนึงนะฮะแต่จริงๆนี่ป๊อปปี้รอเหมือนกันนะน่าจะไปเล่นหลังได้เหมือนกัน
ครับ
<laughs> เอาละครับตอนนี้มาพบกับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสายฟ้าเศรษฐบุตรครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ แล้วกีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาที่สายฟ้าฟ้าชอบไหมครับ
ก็ชอบฮะเพราะว่าเห็นพี่ชายชอบขับอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ป๊อปปี้ก็เป็นเพื่อนเพื่อนพี่ในทีมด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นเพื่อนกับคุณพีท
ครับ
ทองเจืออยู่แล้วนะฮะ
อ่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปพบกับการแข่งขันในวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปถามความรู้สึกของกองเชียร์หรือผู้ที่เข้ามาชมการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับไปฟังเขาก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยกะว่าใคร ระหว่างสองคนนี้จะเป็นผู้ชนะสักครู่เดียวครับและหลังจากนั้นแล้วเราจะมาพบกับการแข่งขันเลยครับ
เอาสายฟ้านะคุณสายฟ้า
สายฟ้าละกัน แบบว่ามัน
มันเป็นต่อกว่าเยอะนะ
ต่อตั้งร้อยเมตรแล้วแหมมันร้อยเมตรน่ะใครๆก็ได้งั้นน่ะ
ว่าสายฟ้าค่ะ
ค่ะก็ขอเชียร์คุณป๊อปปี้นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ดาราแต่คุณก็เป็นที่หนึ่งได้ค่ะ
ตอนนี้คิดว่าคุณผู้ชมคงพร้อมแล้วนะครับผู้เข้าแข่งขันของเราก็พร้อมแล้วไปพบกับการแข่งขันโกคาร์ทได้เลยครับกรรมการของเราคุณสุพงษ์ตีทอง เอาละครับการแข่งขันเริ่มแล้วในบัดนี้นะครับการแข่งขันโกคาร์ทของ เสาร์ยู้ฮูของเรานะครับและตอนนี้นะครับ คุณสายฟ้าปัดนิดนึงนะฮะคุณป๊อปปีตามมาใกล้แล้วนะครับตามมาใกล้แล้วขณะนี้ต่อให้ตั้งเยอะนะครับเป็นตามมาใกล้แล้วนะครับจะแซงตรงไหนเราต้องดูกันให้ดีนะครับสองรอบสนามเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณสายฟ้ายังนำอยู่นะครับคุณป๊อปปีจี้มาติดๆครับคุณป๊อปปีหมายเลขแปดจี้มาติดๆนะครับคุณสายฟ้าก็หนีหน้าดูเลยทีเดียวเอาละครับถึงโค้งหักศอกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับการแข่งขันน่าตื่นเต้นมากคุณป๊อปปีก็ไล่จี้มาติดๆนะครับเราจะดูกันนะครับว่าคุณป๊อปปีนี่จะแซงตรงไหนตอนไหนอย่างไรนะครับเอาละครับสองรอบเท่านั้นเองนะฮะและนี่ก็จวนจะครบหนึ่งรอบแล้วมีการชำเลืองไปดูข้างหลังนิดนึงนะครับคุณสายฟ้ายังนำอยู่คุณป๊อปปีจี้มาติดๆนะครับครบเอาแล้วครับครบหนึ่งรอบแล้วนะครับหนึ่งรอบแล้วนะครับเหลือเพียงรอบเดียวเท่านั้นเองรอบเดียวทั้งคู่ก็อัดกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับคุณป๊อปปียังตามจี้คุณสายฟ้าอยู่ติดๆนะครับและต้องคอยประคองรถให้ดีเพื่อไม่ให้เสียหลักด้วยนะฮะเราจะดูกันนะครับว่าคุณป๊อปปีจะแซงได้ไหมและจะแซงตรงโค้งไหนนะครับเราต้องมาดูกันให้ดีนะครับเอาละครับถึงทางตรงนะครับทางตรงห้าสิบเมตร คุณป๊อปปีจี้ติดๆเลยนะครับเอาละครับเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเองคุณสายฟ้ามีโอกาสไหมนะครับคุณสุพงศ์กรรมการของเราก็เตรียมพร้อมที่จะตีธงหมากรุกแล้วธงหมากรุกนะครับธงแห่งชัยชนะนะครับเอาละครับเราจะดูกันว่าแซงหรือยังครับยังนะฮะคุณสายฟ้ายังนำอยู่กันหน้าดูเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าทางดีนะฮะจริงไหมคุณสมศักดิ์ครับ เขาดีนะครับเขาฉลาดนะในการกันเอาละครับถึงทางตรงแล้วนะครับใครจะเป็นผู้ชนะใครเป็นผู้ชนะครับ โอ้นิดเดียวเองนิดเดียวเองนะฮะ